เรามีนัดกัน นะครับที่โรงรับจำนำ ได้คืบเอาศอกได้ศอกเอาว่าถ้าได้จำนั้นจะ คงเข้าใจ คงเข้าใจ คุยกันวงใน ไม่ต้องไปวงนอกถ้าออกไปนอกวงก็คงจะไปกันใหญ่ จะไปกันใหญ่ไม่ให้เดือดร้อนท้าวมาลีวราชแค่ไปหาคุณสะอาด คุณฉลาดนะโดยไม่ขาดคุณจะเลี้ยวบ้านป่าจิตลุงใจก็ตรงไปนิดเดียวบ้านตากลมยายเกลียวและบ้านคุณไมตรีนั่นคุณประนีนี่คุณประนอมชวนกันไปรอมชอมที่โรงรับมาจำนำเอชา เอชา ชาชาชาเรามาจับเขาคุยกัน อับจนก็ไปโรงรับจำนำขัดใจก็ไปโรงรับจำนำอับจนก็ไปโรงรับจำนำขัดใจก็ไปโรงรับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโรงรับจำนำด้วยไมตรี
จำนำจับเขาคุยกัน
ด้วยรอยยิ้ม
เพื่อสัมพันธ์อันดี
หายโกรธหายเครียดกันแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับแหมพูดถึงความโกรธเนี่ยผมว่าหลายๆท่านประสบพบพานกันเรียกว่าตั้งแต่เช้าเลยนะครับอาบน้ำแต่งตัวมาเว้ยแปรงฟันอยู่น้ำหยุดไหลโกรธไหมโกรธนะครับแต่งตัวออกจากบ้านเจอรถติดโกรธอีกนะครับไปถึงที่ทำงานเจอเจ้านายบ่นมาสายโกรธอีก เรื่องโกรธแบบนี้มันมีอยู่รอบๆตัวเราผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะครับก็มีพระรูปหนึ่งเรียกหลวงลุงแล้วกันก็มีหลานชายนี่เพิ่งเข้าทำงานนะครับเข้าทำงานนี่เอาเรื่องที่ทำงานมาฟ้อง หลวงลุงครับวันนี้หลานไปเจอเพื่อนร่วมงานนิสัยมันแย่มากมันชอบ นินทาครับว่าต่อหน้าแล้วยังนินทาลับหลังอีกเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นผมจะทำยังไงดีครับ หลวงลุงทำอะไรอยู่ครับนั่นอ๋อ หลวงลุงกำลัง โยมหลานเอาไปลองดูทำดูหลวงลุงฟังผมอยู่หรือเปล่า หลวงลุงครับวันนี้เลยนะครับเพื่อนคนนี้มันเข้าที่ประชุมนะครับแล้วมันด่าผมต่อหน้าเจ้านายนะครับแล้วมันเอาความดีเข้าตัวมันมันบอกว่าสิ่งที่ผิดพลาดเป็นของผมคนเดียวผมทนไม่ไหวผมจะชกมันอยู่แล้วเนี่ยนะเนี่ยจะทำยังไงถ้าผมชกมันเนี่ยนะตำรวจจับผมเข้าคุกแน่ๆเลยหลวงลุงครับทำไงดีครับ หลานโยมอ้าว อะไรหลวงลุงนี่ไม่ได้ฟังหลานพูดเลยใช่ไหมเนี่ยโยม หลวงลุงอธิบายให้ฟังตั้งแต่แรกหลานไม่ฟังเลยนี่ ทำอะไรเนี่ย ช่างหัวมัน นั่นแหละโยม โอ้เกิดพุทธิภาวะเลยครับหลานชายเกิดพุทธิภาวะขึ้นมาเลย ช่างหัวมัน ช่างหัวมันนั้นควรใช้ให้เข้าทีทุกวันมีเรื่องสับสนสุดทนไหวทั้งเรื่องบ้านเรื่องการงานบานตะไทย โกรธทำไมให้ปล่อยวาง ช่างหัวมัน
จริงๆเลยอ่ะเอามา50,000รายวันอีก15,000เป็นทั้งหมดก็65,000ยอดคิดมาตอนนี้150,000
ถึงก็แทบจะฆ่าตัวตายก็ว่าได้บ้านก็ไม่มีอยู่
เอะอะทะเลาะผลักอกผลักไปผลักมาคุณลุงบังเอิญถือจอบมาด้วยล้มไงอากาศล้มพลาดอะไรจอบมันจะไป ตีหัวไอ้หลานชายด้วยความรักลูกเขยและลูกสาวเอาที่ดินซึ่งตัวเองรักมากเนี่ยมาค้ำประกันเลยค้ำประกันเลยว่าเธอทำงานให้สบายเลยลูกเขยที่รักของฉัน
วันนี้ก็พัดและนี่ก็พัดอัตโนมัติทั้งคู่ฉันก็ลองใช้ดู ก็รู้ได้อันไหนของเทียมอันไหนก๊อปปี้ก็
คำถามยอดฮิตนะครับที่ผู้ใหญ่คอยถามเด็กๆนะครับตั้งแต่เล็กๆมาผมว่าหลายท่านคงได้เจอคำถามนี้โตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรจ๊ะ <laughs> ผู้ใหญ่ถามเด็กก็จะมักจะตอบว่าอยากเป็นหมออยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อยากเป็นผู้ใหญ่ ขอโทษมันเป็นเพราะว่าความจริงกับจินตนาการนี่มันทับซ้อนกันอยู่แต่ทับซ้อนแบบนี้มันมีความสุขดีใช่ไหมครับเด็กๆครับ <laughs> เป็นอะไรก็ได้ครับ แต่ว่าอย่าเป็นลูกหนี้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วคิดหนักปวดหัวโตขึ้นหนูอยากเป็นลูกหนี้ครับคุณพ่อ